ไผก็
สองร้อยห้าสิบบ่ได้บ่ครับไป
มันได้เป็นคิวนะทราบสี่หมุนไม่อีกเจือแต่ว่าเว้ย
ฮอดคิวบ่
ไม่ห่าน
เอาต้องไปจ้างต่ออีกคือสิหลายคักว่ะ
ไอ้เขาบ่
ฮะ สมสมตุ้นจิ๋วอหยังนี่แหละพี่น้องให้น้องรัด
นี่แล้ว
มาฮอดด่านสองเมกเลย น้องรัดว่าอยากได้สม สมสมหมูสมตุ้นจิ๋วอหยังนี่แหละ ก็ได้เรียบร้อยพี่น้องหาอัน ร้อยกว่าบาท
อยู่ป่าเทก็มีได้
จักเพิ่นว่าแพงบ่หรือจะได้ เพิ่นอยากใส่ผัวเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นใช้
โอ้สามร้อย เขาเห็นเขาไปถึง
เพิ่งก็ต้องบอกเขาเอาไปไปแค่ไปถ่ายคลิป เราก็ต้องบอกเขาว่าไปถ่ายคลิป บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ไปเที่ยวพวกน้ำกระเซยเหรอ น้อยยังคัก
พวกน้ำได้เลย
แล้วก็น้ำเจ้าจากกระเซย อยู่นี่มันแม่นบ่นั่นน่ะ มันแลกคูปองแลกตัว เอ่อมีห้องน้ำมีคูปองให้แลกอาหาร
สามสิบบาท
จักบาทนี่
สามสิบ
สามสิบเออ ตัวใดบ่พอเราก็เติมใส่เอาเงินเติมใส่ ตัวนี้คือสานสลา แลกเปลี่ยนคูปองเนาะพี่น้องกินอาหารเนาะพี่น้องอยากตัวใดก็ เปลี่ยนเอา เงินบ่ถ้ามันบ่พอในคูปองเราก็เติมเงินเอาพี่น้อง นี่คือคูปองเนาะ มากับอ่ารถโลตัสเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีคูปองให้ ไปสิกินหยังวะนี่
วางสามสิบบาทมาเด้อ
เออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
แมนแมนสิบบาททั้งเถอะ
อ๋อ
ใช้แทนเงินสดได้เลยนะคะ ไม่พอเพิ่มเงินนะคะ ข้าวต้มราดหน้ามีนะคะ แลกน้ำแลกซาลาเปาก็ได้นะคะ ลูกค้าผลไม้ค่ะลูกชิ้นทอดซาลาเปาข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
เอาหยังจ๊ะ เอาก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่
ร่วมอวินซื้อหาสิบสี่ครับรถเข้ามา
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เก้าศูนย์ขีดสองหกห้าเก้าศูนย์ขีดสามสี่เดินทางไปกระทรวงที่ท่าสามหมอวานวานอนทางกาก้า พรเจริญศรีวิไลบึงการ หนองคาย
ใช่ไหม
ใสปากท่ารัตนวราชัยศรี
อะไรจ๊ะไปไหม
ได้นะคะ เตรียมได้เลยนะคะ เตรียมจ่ายแคชเชียร์นะคะ ถ้าไม่มีซื้อเงินสดได้เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่เลือก เส้นนี่เลือกได้อยู่ที่เนาะ โอ้เส้นคักอยู่ ตัวนี้ข้าว ข้าวข้าวราดแกง
น้องคะน้องจ่ายตังค์ก่อน เลือกเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเลยจ้ะ จ่ายก่อน นะคะ เอาต่อข้างหน้านะ
เส้นหมี่ครับ
ข้างหลังค่ะเส้นเล็กเส้นหมี่ค่ะ
เส้นเล็กครับ
ต้องหยิบได้เลยค่ะ จ่ายเงินที่แคชเชียร์นะคะ ของพี่ผู้หญิงของพี่ผู้หญิง เชิญเลยค่ะเชิญได้เลยค่ะได้เลยนะคะ
ไม่ยืนแล้วก็ตรงนี้เขาเดินไปนู่น
เพิ่มยี่สิบนะคูปอง
ยี่สิบ
คูปองสามสิบนะคะ ทานฟรีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ ลูกค้า ทานเมนูอื่นเพิ่มเงินตามราคาของค่ะ อันนี้เพิ่มยี่สิบห้านะ
จ่ายแคชเชียร์ได้เลยนะคะ
ใครไม่อยากเอเพิ่มตังค์ก็ทานก๋วยเตี๋ยวหมูได้เลยนะคะคูปองยี่สิบ
เอา เอาบอนนี่เลย โอ้ต้องไปปรุงก่อน ลืม ลืมปรุง
ของก็จ่ายได้นะคะ
นะมานั่งที่เด้อปรุงแล้วมานั่งที่เด้อ
ชาวชลบุรีศรีราชาอ่าวอุดมพัทยาสัตหีบบ้านฉางมาบตาพุดปลายทางจังหวัดระยองนะคะขณะนี้ได้หมดเวลาพักแล้วนะคะขอเชิญที่นั่งจากที่นะคะโปรดทราบค่ะท่านผู้มีโอกาสเดินทางกับบริษัทนครชัยขนส่งจำกัดหมายเลขห้าแปดสองสี่ศูนย์เจ็ดที่มีความประสงค์จะเดินทางไป
คูปองพี่น้องคูปองมีเงินอยู่สามสิบบาทในคูปอง อืม ผมครับ น้องคนที่ใส่สายหูเอาอะไรครับ น้องคนที่ใส่สายหูเอาเอาเส้นอะไรครับนี่ ซัมมันอันนั้นซื้อ
ซัมบอแม็ก
ซัมบอแม็ก
แบตแบต ฮะ จะเมื่อวันไหน ดอนตลาด โอ้
เอออยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันแต่คน
ลงสองเมกคือกันนั่นปะ
ก็สองเมตรกันเนาะ
เออ สาวลาว
พวกนั้นนะ คือคนบ้านข่อย
อยู่โตโต้บ้านดอนตลาดเลยแมันบ่ บ้านน้องรัด อันไปใส่อัน
งานตกก็แบบ
สิย่ำไปใส่อีก นั่งนี่แล้ว อันเบา
ฮะมันบ่เข้าวะ เบิดเวลา
เพลงเขามาก นั่งกินกินอะไรยังอะนะเปิดเส้นยังเกาะ
เด็กเด็ก
เล็ก อันเล็ก
เด็กคือ ก็ช่องอ่ะ
ตอนนี้ก็กินข้าว เป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องก็แวะซื้อขนมพอได้ยำพอได้กินลิ้นอยู่รถ ก่อนสิออกเดินทางต่อเพิ่นแวะให้พักประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะยี่สิบนาทีเนาะ ก็พอดีแหละพอดีกับเวลาเรากินข้าวกินน้ำ ก็ซื้อขนมแล้วก็เข้าห้องน้ำ จั่งสิพากันออกเดินทางไป อันนี้คือ ฮอดไซแล้วก็
โคราชครับ
โคราชบ่ เออโคราชเนาะ ไป เข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางต่อ นาย นาย จะสิไปขึ้นคันนั้นบ่ สิไปขึ้นรถคันนั้น
คือกันเถอะ
จะเปลี่ยนสายบ่ ไปขึ้นนั่นเลย
รักทายเอาก็ดีเนาะสองเจ้า
เออ มันเปลี่ยนสาย ไปเขาก่อนไปเขาก่อนบ่
ข้อยสินอนบ่
ไม่ โอ้โอ้ย
โอ้ย
ไปเขาก่อน
ผ้าห่มอิหยังก็เอาไปหาหม้องเพิ่นผู้เดียว
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเนาะโอ้ย ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพากันเตรียมตัวออกเดินทางต่อ
อีกสองสามร้อยกิโล
ไป ไปพ้อพบพ้อกันใหม่ ก็อยู่พู้นแหละช่องเม็กเนาะ บัดนี้ยาวเลยพี่น้องยาวเลยฮอดพู้นเลยฮอดช่องเม็กเลยมื้อเช้า พบพ้อกันอยู่พู้นอีกเทื่อ
เขาบอกอยู่ไส
หึ
เขาบอกอยู่ใน
พบพ้อกันอยู่ช่องเม็กพู้นแหล้ว
เหลือบอกกันอยู่ปากเซ
บ่ ไปต่ออยู่ช่องเม็กเนาะแล้ว สิเป็นจั่งใดสิต่อรถจั่งใดเนาะสิไปไสต่อจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน
ต่อรถเนี้ย
มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เลยแม่นบ่
ฮะ
วันศุกร์เนาะมื้อนี้เนาะ
ต่อรถยัง
ต้องให้ผาเย็นอยู่บ่
โอ้ไอดอนสิมารับ เออไอดอนสิมารับ แสดงว่าบ่ได้ต่อต่อรถไอดอน
ก็รถไอ้ดอน จะสิกินฮอดบ้านค่อยๆอย่าให้อย่าให้ โอ้สั่งคิวให้ข้อยอีก
โอเคพี่น้องไป กินข้าวกินน้ำแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อ เจอกันอยู่พุ่นแหละ ตอนนี้ก็สิของีบขอหลับก่อนเนาะ
มากันรับ รับตลอด
ไปลง
มานะ
เบิดแค่บาทครับเบิด
ผมเจ้าเบิดนี่วะผมเจ้าเบิดเลยมาจะคนครับ
สามคนครับ
สามคน เอา เบิดนี่ประมาณสามร้อยว่าเดี๋ยวออกคิว กับพี่เจ้าสามคนนี่นะ
ฮะ สามร้อย
คนละร้อย คนละร้อย สามคนครับเจ้า คิวเลยนะ ไปเดี๋ยวออกคิวนะ เดี๋ยวเดียว
ใส่ร้อยร้อยนำบ่ครับ สามร้อยไปจ้างร้อยนะ
แม่ พ่อก็จะเดี๋ยวออกคิวเลยนะครับเรา แต่ก็มีแต่เจ้าสามคนนี่แหละ
โอเคครับ
โอเคเนาะป้าขึ้นเลย
ฮอดฮอดใช้ก่อน
สองร้อยห้าสิบบ่ได้บ่ครับไป
เฮ้ยเป็นคิวครับมันได้เป็นคิวนะทราบสี่หมุนไม่อีกเทื่อเอาบ้าเว้ย
ฮอดคิวบ่
ไม่ห่าน
เราต้องไปจ้างต่ออีกคือสิหลายคักว่ะ
วันนี้เว็บเลยสามร้อย
ไอ้เขาบ่
ฮะ
ไปไปปากเซ่กันอยู่ มีรถมาหับป่ะ
มีรถมาครับระวังมันแตกนะครับ
เออเดี๋ยวผมเอา อ่าเอา ผมมีรถมาหับหรอวะ
แม่นครับ ปากเท
โอ้ยมีรถมาหับอยู่ปากเซ่แต่ว่าผมนั่งรถไปปากเซ่อยู่ เดี๋ยวมึงขับไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ ฮอดบขสอุบลแล้วพี่น้องบบขสสองเมกเนาะ เดี๋ยวนั่งรถไปด่าน
อุ้ย
ไปจำด่านแล้วก็ ไอดอนมาฮอดแล้วบ่
ตัก เน็ตมันบ่นี่
เพราะว่าอันนี้
เดี๋ยว
ได้อยู่
ไปหาคนใส่รถตู้นั่งนะ ผมไปพอร์ตปากเซ่เพราะจะมีคนมาหับเจ้าอยู่ปากเซ่แม่นบ่
อ๋อ
อ๋อมาครับอยู่สองเมตรเลย
ผมมาหับอยู่สองวีคแล้ว
แม่นอ้ายเพิ่นมา
ได้ไหมครับสอง
โอ้
มาฮอดอยู่
โมแมนมามาหับอยู่ปากเซ่เนาะ เดี๋ยวเขาเก็บตังค์นี่นะครับ มันตอนลงถึงว่าเนี่ย
เอารถไหนจะออกก่อน ไล่ไล่กัน ทางออก
ก็ตรงใดก็บ่เห็นเลย สองร้อยห้าสิบก็บ่ได้
เอออยู่ว้าวเอ้ย
อันนี้เป็นค่าค่าอยู่ไปฟังนั้นเลยแม่นบ่
โอ้ฮะ
บ่ฮอดแต่หน้าด่าน
ผมใจผมอีกอยากจะไปส่งของคิว แต่ว่ามันก็บ่ได้เนาะ
คิดว่า
หมดหมดจะหน้าร้านเขาได้
หน้าด้านฝั่งนี้เด้อ
จึงลดระยะสั้น
นอกจากเราออกทางโน้น
นี่หน้าร้านหรือบ่ครับ
นะมันก็เลยอัน แม่นครับเดี๋ยวจะจึงเมืองรอจึงคุยกับราคาเพิ่นเพราะราคาเพิ่นผมก็บ่สามารถตอบแทนได้
ฮอดหัวก็บ่ได้นอกขาหัว ให้ไอดอนมาเอา
แต่ก็ยังอันนี้ที่มาครับเพิ่นจะทำแม่นมาเพิ่นก็จะต้องเฮ็ด บัตรเฮ็ดหยังขามมา แม่นบ่ ก็เลย หลายอย่าง
ว่าสิซื้อเบียร์มันทันฮอดเวลาขายเขา
ฮะ โอ้ ข้อย <laughs> ข้อยก็งงข้อยเห็นเจ้าถือบางอย่าง <laughs> มันบ่แม่นแหล้วมันบ่ทันได้ฮอดโมงเขา เขาก็บ่ทันได้ขาย
อ้าวเขามันเสาร์ได้ไดจังซี้
เช้าพู้นแหละแม่นเก้าโมง
ห้าโมงเช้า
จักโมง
ห้าโมงเช้านี่เท่าไหร่วะสิบโมงเนาะ
ห้าโมงสิบเอ็ด
สิบเอ็ดบ่
สองโมง สองโมงก็แปดโมงสามโมงก็เก้าโมงสี่โมงก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นเขาขายเออ
สิบเอ็ดโมงเช้าเนาะ
สิบเอ็ดโมงเช้าเขา
เขาเลิก ปกติเขาล็อกไว้นะ
ก็มามาเซเว่นพี่น้องมาซื้ออันอิหยังเกาะ หมูตุ๋นจิ๋วบ่
อะ
หมูส้มส้มส้มตุ๋นจิ๋วอิหยังนี่แหละพี่น้องให้น้องรัฐ
มีแล้ว
มาฮอดด่านช่องเม็กเลย น้องรัฐว่าอยากได้ส้ม ส้มส้มหมูส้มตุ๋นจิ๋วอิหยังนี่แหละ
สม
ก็ได้เรียบร้อยพี่น้องห้าอัน ร้อยกว่าบาท
อยู่ปากเซก็มีเดะ
จักเพิ่นว่าแพงบ่หรือจั่งใด เพิ่นอยากใช้ผัวเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นใช้
<laughs> โอ้ยเอื้อยรัด
ไปเดี๋ยวเราข้ามด่านพี่น้อง ตอนนี้ก็ เครื่อง
เรื่องให้เขาสิถาม
คือของก็ฝากไว้แล้วเนาะ
อืม
เบิดอยู่นี่ค่าของก็รวมๆแล้วห้าร้อยเด้
อืม
เพราะว่ามาแต่ บขส. ยาก็สามร้อย อันนี้ข้ามไปอีกสองร้อยเป็นสามเป็นห้าร้อยเนาะ
เขาก็หาเงินง่ายอะลิเนาะ
บัดนี้ บัดนี้ค่าสิจ้ำค่าข้ามไปด่านอีกบ่รู้ว่าสิเท่าใด
เห็นยอกแยกยอกแยกสิเลาะ
ท่าเบิ่ง ว่าสิถูกคนเท่าใดเนาะ ปกติหั้น
บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย
ของมาบ่โดนนี่
เออ แต่ว่าอันนี้
แล้วเรามาเที่ยวก็บ่ได้เสียนะ
ท่าเบิ่ง
แต่ว่า
อันนี้ก็บอกเขาว่ามาเที่ยว มาหลิ้นมาเที่ยว บ่น่าจะเสียติ ถ้าเขาเอิ้นเข้าในก็น่าจะเสียแหละ
โดย
ไป เดินทางพี่น้อง เท่าใดน้อย
สามร้อย เขาเห็นเขาไปถึง
เพิ่นก็ต้องบอกเขาว่าไปไปแค่ไปถ่ายคลิป เราก็ต้องบอกเขาว่าไปถ่ายคลิป บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ไปเที่ยวไปถ่ายคลิป มัน มันก็สิมีอันนั้นต่างกัน
สร้างแล้ว
แจ้ง
ไปดน
เสียให้เขาจะซะ
ใส่เอาไป
พอกันเลย
คำแสงก็เสียร้อยหนึ่ง
ปกติถ้าไปเที่ยวเที่ยวหนึ่งมันสิบ่เสียเนาะ
น้อง อืม แม่นต้องบอกเพิ่นบอกเพิ่นเอาไปอันนี้เพิ่นก็นานอยู่ใบให้ไอไปแต่ละเทื่อก็ โดนคือกัน
เสียสามร้อย
อ่าโถ่
นั่นแหละเขาว่าสิบอก
สามร้อย
เพราะว่าเราบ่ได้ไปทำงานหั้นนะ เราไปเที่ยว
แม่นบ่
ไม่อัน
เน็ตไทยจ้ะวะ
ไม่อันจะได้ขามมาลาว
พี่น้องตอนนี้ก็ได้ออกมาจากด่านไว้ที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มุ่งหน้าเข้า นครปากเซ เดินทาง กลับมือบ้านเฮา ฮอดฝั่งลาวไปที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ดอนมาหาเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี
เยอะ
่ บ่ได้ต่อรถคิดว่าสิได้ต่อรถ ไอ้ดอนมาหาเอาอยู่ด่านเนาะวุ่นๆอยู่นำมันคลองวางยานี่
ที่แท้
ซุเพิ่นบ่ซุเพิ่นบ่สุกมา
ที่แท้ ที่แท้เขาบ่สุกมา
เขาทาเฮาเขาเห็นเฮาย่างไปเซเว่น
เขาเห็นเฮาย่างไปเซเว่น
เขาก็ท่าเฮาบัดเฮามาเฮาก็ย่างซัดใส่อันนั้นเลยเขาบ่เห็นเขาก็ท่าอยู่ในหันเลย วุ่นๆหาของวางยาพี่น้องลงมาลุมบ่เห็นขึ้นไปเทิง
เจ้าขึ้นไปเอิ้นเขาบ่หรือเขาลงมาเอง
ไปเห็นเห็นอยู่ในอันนั้น <coughs> ก็เลยถามว่าเขาว่าโอ้ยังถ่าอยู่พุ่นว่ะถ่าซื้อเจ้าว่ะ ก็เลยว่าเอิ้นให้เขาลงมาเนาะ เอ่อได้ของมาเรียบร้อยแล้วครบพี่น้องอยู่หลัง ของมันก็บักหลายๆมัน รวมเลยห้าร้อยพี่น้องค่าของตั้งแต่
ใกล้ๆนี่นะมวยตั้งแต่ใส่
ห้าร้อยบ่
ห้าหกเจ็ด รวมทั้งงานอยู่ไทยนำ
เออเจ็ด
รวมอยู่อันมอชิดมอชิดก็สองร้อยเนาะ แล้วก็วางยาอีกน้อยเดียวก็สามร้อยแล้วก็โต๊ะขามาน้อยหนึ่งอีกสองร้อยพอดีเจ็ดร้อย เบิดไปเจ็ดร้อยพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าข่อยหันแบกเอาแล้วก็ถือเอาก็ได้
เออคอยคือคือกันนั่นแหละ
เนาะเอาถือเอาก็ดีเนาะ
กระเป๋ากล้วยคนละอันแล้วก็แล้วเฮาอันหิวเอาคนอันกล้วยคนละอันแล้วก็หิวเอาคนละอัน
อันจัง เออ
น้อยตี้มีแต่แก๊สเฮ้ยโจม มันบ่ได้ดอกเพิ่น ไปพี่น้องเดินทางเข้าปากเซเนาะจังใดก็พากไป ตามรับชมเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องมาฮอดบ้านฮอดเมืองเลย สิไปทางใดต่อก็จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง วางแผนใหม่ อยู่บ่ได้เลยแหละปากเซ <laughs> จักสิอยู่จังไดเนาะ
เฮ็ดอยู่บ่ได้
อืม มันมันจักสิว่าจังไดนะมันมันซ้ำมันอันนั้นแหละมันจำเจหลาย
บ่มีแนวทาง
บ่มีแนวถ่ายเลย มาแนวนี้ก็ได้อยู่ดอกจักคลิปหนึ่งสองคลิปนี่ก็แล้วแล้วบัด ตึ๊บเลยเลย คันบ่เมื่อบ้านคันบ่เมื่อบ้านก็หาทางไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ขนาดว่า
อ่าถ้าอยู่บ้านก็ยังเมื่อเติบอยู่ก็ยังอยู่ที่ห้องเช่า
อืม แม่นขนาดอยู่บ้านอยู่เมือง อยู่บ้านต่างล่างอยู่หน้าในพวกนี้ยังว่าพอได้
ก็ได้ทูไทยไปเนาะ
มื้อหนึงก็ยังได้พอได้คลิปเออมื้อละคลิปก็ยังพอได้ได้บัด
ไทยไปกัน
ก็บืนไปบ่มีคนเบิ่งจ้ะ
สิ อยู่ปากเซนี่ติคิดจนหัวสิแตก
สี่ห้าพัน
น้องเอ้ย
สี่ห้าพัน
จนว่าสิแตกก็ยังบ่ได้คลิป
อ่ะจังท่าติดตามเนาะ วางแผนสิไปไสก็ท่าติดตามบ่าวสุกก็ชวนไปเลยได้มื้อนี้ เพิ่นชวนไปปากซองไปแคมปิ้งเพิ่นว่า ลงมาฮอดไสแล้วเพิ่นโทรนำอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้ไปนำเพิ่นหรือบ่พี่น้องย้านย้านบ่ไหวย้านเมื่อยนะ โอเค ไปติดตามมื้อต่อไปเนาะคลิปต่อไปพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อ